ยังไงซะฮะน้างวันนันน่ะเด็กขยันนี่อยากกินยังไงบ้างล่ะฮะอยากกินเจลวยากกินเจลบ่แบบคือถ้าหากว่าแบบมีเงินมีคำซื้อนี่น้องรายอยากกินยังกินไกอยากกินปิ้งไกโอ้บ่ค่อยได้กินบ่ปิ้งไก่นะอืมม่ตู่ได้ชากินได้ยู่บ่ปิ้งไก่นะฮะ โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีวัชพุทสุคนเด้นอนพ่อพี่น้องเลยมาพบมาพบกับบ่าวจิตอุตมพรคือเก่านพ่อพี่น้องก็คือตอนนี้นพ่อพี่น้องเลยทางบ่าวจิตเองเนะพาทุกคนามาเพื่อนของอเอ้อผมแดงเพื่อนนพพี่น้องเลยตอนนี้ก็คือว่าแหน่เบ่าวจิตเองกับบอได้มา,าลายมือได้ละแต่ว่ามืัอนี้กัมี อาเขารีครับครอบครัวของเพื่อนพอดีว mm ่า hmm. มีทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะพอพี่น้องทางบาร์เซีนเพิ่นเพื่อและอาเวลากระเพาะเงินกาะคำเนาะมาให้ทางบาร์เซีนเพินะเ่นเป็นสะพานบุญให้คือนิยินข่าวว่าสื่ออาสังกะสีนี่แหละเนาะพอพี่น้องเลยกาเดียวบัจจิตริงเนาะหาสีถ่ายบรรยากาศได้กะอาเขาไปทามไทยเนาะหาทางแม่เา่าเพื่อนก่อนอาเป็นจังใดพี่น้องเลยบ่ได้มาโดนเตับแล้วอยู่ดีไม่เฮงอยู่บ่เนาะพอพี่นอ้องอ่ะโอเคเด้อน,นับเ mm hmm. งินอยู่น้องพ่อพี่น้องเลย อาสงสัยจะเป็นเงินทางผูพลัดผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้บ่อ,บอดูจังไดเนาะเออนี่เด้พี่น้องเฮือนชานนันเป็นของเพิ่นเนาะนี่ก็ได้อืมคือย,ยิ้มแต่ไกลแท้แม่เอ,อ้ยตาสบายดีสบายดีสบายดีเนาะเพราะพี่น้องเอ,อ้ยเอออันนี้บ่เนาะสั่งกระซี่งไหมนี่เนาะได้สั่งกระซี่งไหมแล้วนี่นเนาะจักแผ่นนี่ละ่ะล่ะเลยล่ะอีล่ะนี่ฮะโอ้ได้ขนมบ่นะี่ฮะ Ồ, oh, đôi, đôi oh, Nàng, năm con Nó no. Ừ, bên trên đấy Thấy hey, dù xuống khôn này bò Ừ, um, kín khẩu đấy mẹ Đãi. Kín này bò Ồ, oh, nóng nhàng có phụ này Nông kì Nông kì, kì mẹ thảo nhàng có Mẹ thảo thả Mẹ thảo thả mẹ mày... nông kì nó no. อนั่นแหละเป็นงนิดขึ้นยินข่าวว่าลูกหลานครับหุหูลูกเอ้ยหูนวกหูนวกโอหันเอาเงินมาจากทางใดน่ะจ้างขามง,ามงอะไนี่ฮะจ้างขามงจ้างขามงเฮือนพอ่ออมอ่าโตเอามาจากทางไหนอย่นน่ะเอามาจากทางไหนน้นอาาง,หนงหลานเงินนะ่นเนนะเปียเ่ยนเบ้อเออบอเซนเอาใหา้ ฝนตกแล้วไปอยู่เอาคุตงตรงบ่เวลาฝนตกมาหน่าเอาคุตงเลยเมืนบ่เออมาแล้วก็เปียกเบิ้ดไปอยู่ไปนอนนะเนาะอืมเจ็บไปอ่ะฮัมพีให้เมตุ้งเอ่าเก็บไว้ดีๆอ่าเก็บไว้ดีๆเก็บไว้ดีๆีเออเราหีบไม่ได้บ่ อืมนี่อันนี้ก็จะเป็นทั้งขนมบอขนมบะเซียนเพิ่นบะเซียมอร์ต้อนนี่นั่นเองนะพี่น้พอ,พองเลยฮีไรยิบ่อ่ะเอาดีๆได้จะมันๆเด้อฮีน่าไรฮีฮีเห็น,หนม่ตู้นีะ่อืมฮ่าให้ทั้งเรื่เพิ่นไปทั้งไรสัตว์หน้าไม,ม้ดีใจบ่แล้ว ไปคุณเจ้าแม่หนิไปคุณเจ้าโอ้คำพูดรกจึงมาออโอ้คำพูดรกจึงมาเนาะเออโอ้พุดแล่นั่งไปคอยคุหัวหนุกหัวหนวกสิไรบอหนิยินบอหนิยินเลยบอและใช่แลาวเนี่ยพังฮะโอ้จะโวโอ้เฮ้ยเลยเลย มีการโบว์เท่เาเราโบว์นำนั่นแหละคือเวลานี่เป็นจนังได้ระี่ฮะเป็นนาลูคลคกคงนาเอ้ยเอ้ยผมเด็กขนันบ่แล้วชื่อ่าจาาัางไหนก็น้องตีเอ้ตีเนาะพอเว่าเก็มีผู้ใหญ่เพิ่นผ่าเงินมาเปลี่ยนสังกรนะสีเนาะโอ,อ้แต่ว่าประเภทเพิ่งเรื่องใหม่นี่ใช้ได้ยูใหม่เนานะ ไม่นี่ได้อยู่ไม่เราพอพี่ดองเอ๋ยยังแต่อ่าอเลือกตะปูก็มีได้หรือเ่ามีเมนบอกอืมคือพัลลานี่ได้เฮียนอยู่บ่บ่บ่มีทรงเสื่อบ่มีทรงเสื้อโอ้ทรงเสื้อกับบ่มีแต่บ่เคยได้เฮียนอยู่บ่ใช่ยูโอ้ปีไหน้ใช้ได้เฮียนอยู่บ่ปีไหน้านี่ปีไหน้ใช้ได้เฮียนน้ามูอยู่บ่ปีไหน้านี่เฮียนอยู่ปีไหน้าห้องโปรอะก็ห้องโปรเกีิมห้องโปรเกีิม ยังอยู่ห้องปูเกียมอยู่เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยตั้งใจเฮียนซะเด้อล่ะเด้อเออมันจังได๋แม่ตู้ถึกกันแล้วก็เฮียนอยู่ก็บ่มีกว่าโอ้อันนั้นก็ไผน่ะก็ก็ลามาทุนนู่นเลยไม่ได้แต่ประเภทพวก พื้นผูกผ้านี่ก็มีบ้างแล้วเนาะนอนืมแต่ไฟได้มีปะออไฟมีบยู่ละโอ้มีอยู่พื้นไฟเนาะดดกินต่ไคร์กันมีนอนกันมีนอืมอยากจิกเมื่อใดจ <c ười> ะชิมเมื่อใดอ่ากินตะไคร์กันอยู่นี้นะพ่อพี่น้องไอ้บอลอยู่บอนนอนกันอยู่นี่พันว่าเห็นบ่อ่าบอลจูไคร์พันอยู่นี่เนาะอ่นอนจะคนฉาครับ อยู่เฮือนหาคนได้บ่ะหาคนพี่น้องเอ้ยหาอยู่เฮือนดังนี้เนาะอ่ามีภายในภายในไปหานะฮะหาน้ำแมน่นะพี่เดียวฮะคนแสดงว่าไปเนี่ยสามคนแม่นบ่<อ>ไปสองคนสองโอ้ซีเนาะหาน้ำแม่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปหากินนี่สองคนแต่ว่าปในในเป็นจังไงเรื่องเขา่าเรื่องน้าผได้เดี๋ยวนี้ เนื่องหลายอยู่บ่อเข่านะลายยังพอได้กินอยู่บ่ออุ้ยน่าขึ้นมาผีกลแหละเออเวลาบ่อน้ำปลาน้ำลุงน่ะเนาะอือพอแล้วก็เด้งเข่าเด้งน้ำนี่ป้าวิเชีจะให้ทำเข่าเนาะข่าไหนเข่าสารเจ้าไหนโอ้ใส่ทางขนาดบ่อนี่เดี๋ยวเท่านั้นบ่อเข่าซื่อบ่อเดียวจังใดข้าซือ เขานี่ยังชื่อเอาอยู่น้องพ,อพ่อพี่น้องเตัอนั่นแหละน้องพ่อพี่น้องไอ้ทังบุญจีริงก์ก็ได้มาทำกันกับบอสเซนเพิ่อนมาทำกันกับบอสเซียนก็ได้เห็นทั้งสังกะสีน้ำแน่ยน้องพ่อพี่น้องที่บอสเซียนเพิ่นเป็นสะพานบุญห้มาซื้อให้นี่ก็มีแต่ว่าหลายเต๋อคือพ่อบิดเป็นบ่ไม้ตู้ <laughs> Ô vừa để nhìn nó Hô bớt mà à, uh, Mì tựa mưa đấy à, Nó Mưa ơn bao Thằng bừng nó à, uh, Băng bừng mưa ơn Ô oh. Nên mẹ thảo phần nó phải cái hình Như này kịp à, thằng tìm ngàn vô à, Phần nhìn chứ gì lên Ô Mẹ thao ลำบากบ่ลำบากอีงดีบ่มาเพิ่งเงินติ้ได้ยาข้างเขาโบ่ทำๆๆเงินโอ้บันจะโบ่จะคอยหันเออมาหูนักกินข้าวกับยังเลยเออได้กินยังกินเด็วกว่าเจาชยนักกระบอโอ้เป็นยังชายยากชายยาก เงียยสบายลูกเลยเป็นยังได้เนาะขับท้ายนักยังยังให้กินยังให้กินยังมันยังขับถ่ายสะดวกสบายเนาะยังได้อยดุแล้วเป็นยังได้เนาะนะเรามีโลกบ้างแล้วเป็นพญานังบะฮูน้ำลาวแต่เราบม่ได้กินหือกินยายังเม็นบ่อื

อยู่นันเม่ต้จอกแล้วโบมีบ่าสาจอกนะโป้หนุกเลยมันบ่โอ, <c ười> โอ้โอหอยากกินน้ไรไม่ดีนี่เนาะน่าเมยบ่เมยบ่ไม่เถ่าเออ อยากน้าอยากน้าแบบว่าคือเราเห็ดแบบคือสีมีมือจังในนึงนึงเนี่เนาะคือปลานี้กะอืมเป็นจนังไรครับถึงไปได้เมชิมานะเม่ยา,า,ากบ่ืหนจะไม่ตู้เพื่อนนี่หูตานี่ตานี่ยังเห็นหุงอยู่มมนบ่ เ,เป็นจชแนไรน้องหาเบิ่งนู้นหาไม่น่าขึ้นมามเบิ่งระเบ้าสีแามเนี่ยนาออือคือว่าชุ่มชุ้นเฉาเฉาใ่เนาะพอพี่ดองเลยเป็นเเสือผ่านอาเพศได้เสมีชส่บอโอ้หมีจักโตเสือผ่านาเพนะโอเคบุมีเต่วบาเสือมีจักโตแมากับผัวกับบุโมี มันมีผัวมันมีผัวถ้าจะลูกตามคนมันมีผัวได้ลูกได้ใช่ฉันพอหนึ่งก็ไปพูดลูกกบอ่ะโอ้พอหนึ่งไปนทำแม่มิงอ,มอันนี้บุนนอกบังอันนั้นนอกพูกไปอ่ะโอ้นั่นแหละนั่นแหละคือพวกหล,าล่าได้ใช่ฮะเห็นอ<ม>ย่งางในช่วยไม่ตู้ห<ม>นึ<ม>นนน่งเข้า หนึ่งเขาชอยเมนตุ้งสิอืมอมน่าพี่พวกล่ะนี่วยมาหาลราบ้าพี่เลยกวนเนาะเออมาแล้วกะอ่าหนึ่งเขาแล้วกะตักน้ำได้ใส่ตักน้ำมาเจอทางไหนอเอาน้ำใดบ่โอ้อาน้ำใดน้ำแน่อ่าที่นนว่าทางน่ะคือของน้องเอิงบอได้ดอวขนาดนี้ โอ้เนาะแต่ว่าหนึ่งเข่ากับห้ากับหนึ่งเมนบอกเหตุยูเหตกินนี่คือตอนเที่ยงนี่หามาให้เม่ตู้บออืมโอ้ยหเนาะผมพี่น้องไงดำให้ดำหน้าได้สลัเป็นอยู่บ่เปลี่ยนอยู่ดำหน้าเป็นอยู่เนาะพวบตู้มาปัวบบ้าพวบบาเมื่อไหร่อืมอาบานาฮงอาบานาฮงพวบ โอ oh. เลี้ยงลูกคนเดียวเลี้ยงลูกคนเดียวเขาก,ก็ซื้อกินเขาก็ซื้อกินรับรับจ้างดำนาอะไรที่เขากินโอ้อ้ดยโดย,โดยเอาเอาเสร็จเนาะมีแต่ว่าเป็นจังอไรส์ฮะนางวันนันเด็กขยันนี่อยากกินยังไงบ้างล่ะฮะกินเจลไปกินเจลว่าแบบคือถ้าหากว่าแบบมีเงินมีคำซื้อนี่น้องลายจะกินยังกิน กินปิ้งไก่โอ้บ่เคยได้กินบ่ปิ้งไก่นะอืม,อมไม่ตู้ได้ส่ากินอะไรอยู่บ่ปิ้งไก่นะฮะไม่ท้าได้กินอะไรอยู่บ่ปิ้งไก่ก็บ่เคยปากคามลาบ่ะฮึลูกลาบักบักปลาคามาก็บ่จักอืมอ้อกระดิบาลาเขาคือกันนั่นแม่นอะไบ่า,บาอ่า โอ้ยๆๆเอาๆเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยกะคือสิประมาณนี้แหละเนาะน้องเนาะอ่าจังได๋ก็มีแต่ว่าดีใจอ่านําอ่าที่ว่ามีครงอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าอ่าแบบาเงินอ่ามาให้ทงบ่สนเพิ่นเป็นสะพานให้บ่จิงก็คือสิได้ขอตัวไปเวียต่อเนาะพ่อพี่น้องอ่าแล้วก็สิให้ทงอนตู้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าพอได้อ่าซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพ่อพี่น้อง อนี่ของก็นา่าไม่เท่าเด้อโอ้ยนั่นนนั่นบอเนาะอันนี้ก็เป็นเงินขคนประเทศอื่นเลยพี่น้องเอ้นเนาะบักฮามก็ไว้ชื่ออันน่ะขนมกินเด้อดาเด้อเฮี่จะได้เอาก้อนอนมเมื่อก้อนมักได้โอเคเนาะโอ้ยไปดูถึงชีบุได้หูได้ยินกระตำแต่เบึงเบึงเบึงอยได้ขำอวยพอนี่เราอวยพอนเป็นอยูบอ่บ่เอาอวยพอนอีตู้พอ <c oughs> นอะไรแนมะ่ ủa phan, ô cho mình, đôi đôi, xa thụ, thụ thụ nó, là một cái loại như thế là thương không, ơ lau thương nó, à, không là biến bề bề lau thăm thông thường hả không là đi, này cả อยู่ดีไม่แห้งเด้อตั้งใจหาเห็ดเวียกซอยเมตู้หรือว่าหาเนื้ออยู่ในกินไห้เมตุดาราเด้ออืมเอาละสบายดีเมตู้ก็สบายดีเ <c oughs> อาแน้วพ,พี่รอง <c oughs> อห่อนหลายพี่รอ,องนั่งอยู่นี่เนาะนี่เลยปลาจะห่อนขาคนนี้พี่รองเลยอ่านี่เลยนี่ก็จะเป็นบอลเพื่อนบอลซานเพื่อนน้อพ,อพี่รองอ่าที่ว่าอ่า มีทางอ่าบ่าวจิตแล้วก็ทางทีมงานเนาะหามาเฮ็ดบันไดให้เพิ่นแล้วก็มีทางอ่าอ้ายๆด้วยป่ะหลายๆช่องเนาะพอพี่น้องคือเข้ามาอัปเดตเด้ออยู่นอพี่น้องเอ้ยปะนพอพี่น้องจังได๋ก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดบ่จิตเองก็กราบขอโทษขอภัยนําได้หลายเนาะพอพี่น้อง การอื่นก็ต้องการขอบุญขอบคุณทางพระปุญญาพิ่นธ์พระพี่น้องที่ว่าหาทางหาบส่วนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้จังได้จังไหนก็ขอให้อยู่ดีมีเฮงเด้อน้องคมเจ็บก็ได้คว่ำไข่ยามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะพ่อพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบัจจิตเองขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้อยู่ดีมีเฮงพระสุูริคนเด้อบัจจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้อง